ทำไมรถยนต์ถึงเวลาวิ่งวิ่งไปแล้วทำไมมันร้อน สาเหตุที่เครื่องยนต์มีอุณหภูมิร้อนก็เพราะว่า เนี่ยอย่างที่บอกแล้วว่าการจุดระเบิดไม่ว่าจะเป็นการจุดระเบิดด้วยหัวเทียนไม่ว่าจะเป็นการจุดระเบิดด้วยการอัดไอและระเบิดด้วยตัวของมันเองเนี่ย ก็จะมีไฟอยู่ในปลอกสูบ ก็คือปลอกลูกสูบก็จะร้อนเพราะฉะนั้น เราจึงมีระบบระบายความร้อน ก็คือน้ำหล่อเย็นนั่นเอง โดยการเ เราก็จะเติมน้ำลงไปในหม้อน้ำน้ำก็ไหลวนในระบบนำพาความร้อนจากเครื่องยนต์ทั้งหมดออกมาที่หม้อน้ำ โดยมีพัดลมเป่าเอาความร้อนออกทิ้งออกไป และเมื่อเราขับรถก็มีลมพัดจากข้างหน้ามาสู่ปะทะกับ ช่องของหม้อน้ำ ทำให้เครื่องยนต์ ลดอุณหภูมิลง แต่ถ้าท่านไม่ดูแลความร้อนของรถยนต์ของท่าน โอกาสที่เครื่องยนต์จะพัง โอกาสที่ เครื่องยนต์จะดับขณะขับด้วยความเร็วหรือไม่ความเร็วก็ตามแต่ถ้าเครื่องยนต์พังถึงขนาด ร้อนมากๆเนี่ยเกิน เก้าสิบห้า หรือหนึ่งร้อยองศาเนี่ยเครื่องยนต์มีสิทธิ์ดับเองได้เพราะอะไรเพราะว่า ความร้อนเนี่ย ทำให้ชิ้นส่วนขยายตัว เนี่ยไม่ว่าจะเป็นลูกสูบเสื้อสูบไม่ว่าจะเป็นทุกอย่างขยายตัวหมดเพราะฉะนั้น เมื่อเกิดการขยายตัวเนี่ย เหล็กอ่ะจะเสียดสีกันเบียด ไม่มีความคล่องตัวในการเคลื่อนไหวเพราะฉะนั้น รถยนต์ก็จะดับเพราะฉะนั้นวิธีแก้ปัญหาก็คือท่านต้อง จอดรถทิ้งไว้ประมาณสามสิบนาทีห้ามเติมน้ำครับถ้ารู้ว่ารถยนต์ของท่านร้อนแล้วอย่าเติมน้ำห้ามเติมเด็ดขาด นั่นเป็นการ สนับสนุนให้เครื่องยนต์ของท่านพังเร็วขึ้นวิธีดีที่สุดที่แก้ปัญหาที่อย่างง่ายๆด้วยตัวของท่านเองคือ จอดทิ้งไว้ นานที่สุดเท่าที่นานได้ ประมาณสามสิบนาทีอย่างต่ำหรือหนึ่งชั่วโมง แล้วจึงเติมน้ำแล้วท่านจึงวิ่งวิ่งต่อไป นั่นคือ เหตุผลว่าทำไมเครื่องยนต์ถึงร้อน เครื่องยนต์ร้อนเพราะว่าเกิดการลุกไหม้ในระบบ และเราก็มีระบบระบายความร้อนก็คือน้ำหล่อเย็นนั่นเอง
น้ำยาหล่อเย็นที่พูดถึงก็คือขวดนี้นะครับ จริงๆแล้วน้ำยาหล่อเย็นท่านสามารถหาซื้อในท้องตลาดที่ไหนก็ได้ แต่ ถ้าพูดถึงน้ำยาหล่อเย็นที่มีคุณภาพ ตามท้องตลาดไม่มี มีเฉพาะขวดนี้ครับสั่งซื้อได้กับสมเกียรติอู่สมเกียรติเซอร์วิส ก็ ขวดหนึ่งไม่แพงครับ แค่ สามร้อยห้าสิบบาท อาจจะดูแพงแต่คุณภาพสูงครับใส่เข้าไปแล้วแล้ว ทำให้น้ำลดจุดเดือดได้ ปกติแล้วรถของท่านมีจุดเดือดที่หนึ่งร้อยองศาเซลเซียสแต่เมื่อใช้น้ำยาของผมยี่ห้อนี้แล้วจุดเดือดจะลดลงเพราะฉะนั้น ข้อดีของน้ำยาขวดนี้ก็คือ ทำให้เครื่องยนต์เย็นเร็ว แต่ไม่ร้อนเร็วนั่นคือคุณสมบัติเพราะฉะนั้นไม่แพงนะครับกับการยืดอายุของเครื่องยนต์ของท่าน เพราะฉะนั้นซื้อขวดนี้แล้วคุ้มค่าที่สุดครับผมสนับสนุนให้ซื้อเพราะผมเป็นช่างซ่อมมานานนับยี่สิบกว่าปีผมรู้ดีว่าน้ำยาขวดนี้ดีที่สุดในท้องตลาดครับผม